สวัสดีครับพบกับผม Bunker เอ็กซ์ ทู จะมาอ่านมังงะเรื่องราชาดอกไม้อมตะ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป งั้นเรามาเริ่มกันเลย นี่นาย มันน่าเบื่อจริงๆ ขนาดนี้แล้วยังไม่ร้องขอความเมตตาจากฉันอีกเหรอ แม้ว่าฉันจะขอความเมตตาจากแกไป แกจะเมตตาฉันหรือไง ฉันประหยัดพลังงานไว้ไม่ดีกว่าเหรอ ดี งั้นมาดูกันดีกว่าว่าตอนฉันฉีกเนื้อ แกแล้วแกจะทำใจเย็นได้อีกไหม มาเราฟังเสียงกรีดร้องของแกกันดีกว่า ไม่นะ นี่แกฉีดอะไรของแก ยาฆ่าแมลงจุดตายทันที ไม่ว่าจะยุงหรือแมลงสาบ ไม่ว่าจะเป็นแมลงชนิดไหน แค่ฉีดพ่นเพียงนิดเดียว ตายห่าทันที คนที่ขายก็บอกฉันมา แก ฉันไม่ได้ถูกหลอกแฮะ ตายทันทีจริงๆ ผมจะแก้มัดให้คุณเดี๋ยวนี้ล่ะ ไม่เป็นไรนะ เราปลอดภัยแล้ว คุณกอดผมแรงเกินไปแล้วนะ ท่านดูเหมือนว่าเธอมีอาการแปลกๆนะ กอดฉันหน่อย ช่วยกอดฉันแน่นๆที เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ข้าคิดว่าเธอคงได้รับผลกระทบจากสกิลลุ่มหลงของ ตักคิวบัสนั่น ถ้าไม่ได้ยาแก้พิษ เธอจะรู้สึกเหมือนไฟลามไปถึงสมอง แล้วจะทำร้ายตัวเองในที่สุด เหมือนกับน้องสาวของนายหญิงน่ะเหรอ แต่ตักคิวบัสนั่นตายไปแล้ว ฉันจะไปหายาแก้พิษจากที่ไหนล่ะ ก็พอมีวิธีแต่ท่านต้องสละตัวเอง ฉันต้องทำเรื่องน่าอายจริงๆเหรออ๋อเนี่ย แต่ถ้าฉันฉวยโอกาสตอนที่เธอยังไม่ได้รับอนุญาตมันผิดกฎหมายนะ กฎหมายนะสิ แต่ฉันคงไม่มีทางเลือกเพื่อช่วยชีวิตเธอแล้ว เธอกลับไปได้แล้ว ข้ากลับไปตอนนี้ไม่ได้ ท่านยังไม่มีประสบการณ์ ข้าต้องคอยแนะนำท่าน ฉันเคยดูหนังสั้นของญี่ปุ่นมาบ้าง ไม่จำเป็นต้องแนะนำฉันหรอก ไม่มีทาง แค่ดูคลิปมันยังไม่พอ ถ้าเกิดว่าท่านติดเชื้อขึ้นมา จะทำยังไงให้ข้าช่วยท่านเอง ฉันทำไม่ได้ ถ้าเธอยังอยู่ที่นี่ มันน่าอายเกินไป ที่บอกว่าฉันต้องสละตัวเองคือแบบนี้เหรอ วันหลังอย่าพูดแบบนั้นอีกนะ มันทำให้คนอื่นเข้าใจผิด เข้าใจผิด ข้าต้องการ พันแผลให้ท่านด้วยตัวข้าเอง ข้าจะได้มั่นใจว่าท่านไม่ได้ติดเชื้อ เธอดื่มเลือดของฉันเข้าไปแล้ว ไม่น่ามีอะไรต้องกังวล ท่านไม่ต้องห่วง เลือดของท่านมีพลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลก ตั้งแต่ที่เธอดื่มเลือดของท่านไป จะไม่มีพิษอะไรสามารถทำอันตรายเธอได้อีก เธอจะบอกว่าเลือดของฉันเหมือนเนื้อพระถังซัมจั๋งสินะ และผลข้างเคียงล่ะ ไม่ได้ล้อท่านเล่นนะ เลือดของท่านคืออันดับหนึ่งของโลก จะมีผลข้างเคียงได้ยังไง อย่างไรก็ตาม หลังจากเธอดื่มเลือดของท่านไป เธอจะไม่รักใครนอกจากท่านอีก แน่นอนว่านี่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นผลข้างเคียงหรือไม่ ไม่นะ อย่าฆ่าเขา ประธาน คุณไม่ต้องกลัวนะ ผมอยู่ที่นี่แล้ว แล้วปีศาจนั่นล่ะหายไปไหนแล้วล่ะ มันยังต้องการกินเธออยู่ไหม ผมจัดการมันไปแล้ว ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วล่ะ แน่ใจเหรอว่าปลอดภัย ยังมีผีผู้หญิงลอยอยู่บนหัวของเธออยู่เลยนะ ใครคือผีผู้หญิงกัน เธอเคยเห็นผีที่สวยขนาดนี้บ้างไหมนะ ใจเย็นๆใจเย็น ทำไมประธานถึงมองเห็นเธอได้ล่ะ เพราะเธอได้ดื่มเลือดของท่านไป เลยทำให้เธอสามารถมองเห็นวิญญาณได้ ถ้าคุณเห็นแล้วผมก็คงไม่อธิบายไม่สามารถปิดบังจากคุณได้อีก เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ล่ะ ผมต้องขอโทษที่ทำให้คุณถูกทักคิวัตจับตัวไปด้วย หากว่าเธอไม่ได้เล่าให้ฉันฟัง และเห็นด้วยตาตัวเอง ฉันคงไม่เชื่อว่าจะมีทักคิวบัสบนโลกนี้ด้วย โชคดีนะที่จัดการทักคิวบัสนั่นไปแล้ว จะได้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในภายหลัง ท่านกำลังเข้าใจผิดแล้ว ทักคิวบัสไม่ได้มีเพียงตัวคนเดียวบนโลก ต่อไปนี้ท่านจะได้เจอกับทักคิวบัสตัวอื่นอย่างต่อเนื่องเลยล่ะ ฮะ แค่ตัวเดียวก็พอแล้ว ทำไมฉันต้องเจอกับพวกนั้นอีกล่ะ เพราะว่าตระกูลดอกไม้อมตะของเราเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของพวกทักคิวบัส ต่อให้ทั้งสองฝ่ายไม่ได้ตั้งใจมาเจอกันก็ตาม แต่จะต้องมีเหตุบังเอิญให้มาเจอกันอยู่ดี แล้วถ้าฉันเจอมัน ฉันจะทำยังไงต่อล่ะ ฉันสามารถช่วยนายได้นะ เนื่องจากฉันรู้ว่ามีสิ่งชั่วร้ายแบบซักคิวบัสอยู่บนโลกนี้แล้ว ฉันคงไม่สามารถทนดูทนอยู่เฉยๆได้ ผมรู้ว่าคุณมีน้ำใจ แต่ว่าคุณเป็นเพียงคนธรรมดา ผมไม่สามารถลากคุณมาเกี่ยวข้องได้ จะไม่กลัวมันหรอก ไม่ มันไม่ใช่แบบที่คุณคิด เอาละหยุดก่อน จริงๆ จริงอยู่ที่คนธรรมดาไม่สามารถเผชิญหน้ากับซักคิวบัสได้ แต่ข้าสามารถทำให้แม่นางเที่ยวกลายเป็นคนไม่ธรรมดาได้ตราบใดที่เธอติดตามข้าเพื่อฝึกฝนมัน ฉันเอาด้วย อย่าบอกนะว่าเธอจะให้ประธานไปทำแบบที่ฉันทำน่ะ อย่าได้ลากเธอไปทางที่ผิดเชียว ท่านคิดว่าข้าเป็นคนยังไงกัน คัมภีร์ที่ข้าเตรียมไว้ให้นางเที่ยว แม่นางเซี่ยว เพื่อฝึกฝนคือคัมภีร์หัวใจของหญิงสาวต่างหากล่ะ มันคือวิธีฝึกสำหรับผู้หญิงที่บริสุทธิ์ มันถูกส่งต่อมาภายในตระกูลดอกไม้อมตะของเราตั้งแต่โบราณแล้ว อืม ฉันคงมองเธอผิดไป แต่ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่วิธีฝึกสักหน่อย มันอยู่ที่ว่าเราไม่ควรเอาผู้บริสุทธิ์เข้ามายุ่งต่างหาก ขอบคุณท่านอาจารย์ ฉันจะตั้งใจฝึกมันอย่างหนัก เพื่อที่จะได้ใช้มันกำจัดพวกซัคคิวบัส เฮ้ คุณจะรับเธอเป็นอาจารย์ได้ยังไง มันจะเร็วไปแล้วนะ คงไม่เป็นไรหรอก ยังไม่น่าจะเจอซัคคิวบัสเร็วๆนี้ ศัตรูตามธรรมชาติเกี่ยวกับเรื่องรักๆใกล้ๆ ทั้งหมดเป็นแค่เรื่องหลอกลวง ฉันไม่เชื่อมันหรอก